นี้ฝนตกค่ะ พี่พัดกำลังมารอรับสามสาวเดินทางมาจากประเทศไทยเมื่อคืนนี้นะคะ ถึงประเทศญี่ปุ่นวันที่สองกรกฎาคมค่ะ ตรงนี้ที่พี่พัดยืนอยู่เนี่ยก็คือยืนอยู่ด้านหลังสถานีรถไฟเกียวโต ตรงนั้นสถานีรถไฟเกียวโตนะคะ ฝนตกเรื่อยๆเลยนะคะ น้องๆก็ยังไม่มานะ อาจจะรถติดกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้รถมาถึงแล้วนะคะ
หา ticket ไม่เจอ
เอาเหรอเขามีตรวจขาลงด้วยเหรอคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันบู
สวัสดีค่ะ
Welcome to Japan ค่ะ
ยังไม่สวยเลย
เอ้ยพร้อมเลย
มายังไม่พร้อม
พร้อมไหมคะ มีคนนี้มีเรื่องระทึกอะไรนะ
หน้าก็คือแบบ พาสปอร์ตหาไม่เจอ
แล้วไปเจออยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในนี้ค่ะในกระเป๋า
อยู่ในกระ ที่แท้อยู่ในกระเป๋าเรานี่เองใช่ไหม
มีมีแบบมีเหตุทุกคน
คนสุดท้ายพี่น้องนะคะ
ตกม้าตายค่ะ
ตกมาตาย
ตั๋วรถบัสหายอ่ะ
ตัวรถบัสลิมูซีนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เขาตรวจขากลับขาลงอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะแต่เขาก็เขียนหน้าจอทีวีอยู่นะว่า
อืม
ให้เตรียมโชว์บัตรอีกครั้งตอน get get off อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า แล้วแล้วทีนี้เขาทำยังไงคะ ถ้าเกิดบัตรหายแล้วเขาทำยังไงเขาเก็บตังค์เราเพิ่มไหม
เขาไม่เก็บค่ะ เอาใบเสร็จค่ะ
อ่าแล้ว
ดีนะที่เก็บใบเสร็จไว้อะเนาะ
ไม่งั้นนะ ได้จ่ายเพิ่ม
ใช่ใช่
นี่นะคะ เป็นสัมภาระของทุกคน
เยอะมาก
คนละสองใบสองใบแบบอลังเลย
อลังการงานสร้าง เหลือเหลือ
ตอนนี้เรากำลังรอเซนเซมารับนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะเอารถมารับ วันนี้จริงๆแล้วนะคะ มีนักเรียนจากหลายประเทศนะ มามีน้องเมียนมาอะไรเงี้ยก็มากันนะคะ ก็เลยแบบว่าจัดคิวรถมารับเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก็รอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ จากตรงนี้ไปที่โรงเรียนเราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าขับรถนะคะ ประมาณ อืม ประมาณ สี่ห้า โลเท่านั้นเองค่ะ ไม่ไกลมาก เซนเซมารับแล้วนะคะอ่ะทุกคนขึ้นรถเลยค่ะ ไปค่ะ นั่งได้สามคนเลยตรงนี้ เอ้า พี่กระเป๋าพัด <laughs> ลืมกระเป๋าตัวเอง ให้โดโซ มาพร้อมฝนเลยนะคะ สามสาว ได้
私、えっと、はじめまして、レンと申します。よろしくお願いいたします。
雨ですね。
文と言います。はい。文です。はい。
บุญเซนเซ
まあ、一応出身は台湾です。
เป็นคนไต้หวันนะคะ บุญเซนเซ
よろしくお願いします。